ธันวา 68 นะคะ สิ้นปีนี้นะ ชาวราศีตุลนะคะ การงานธุรกิจการเงินนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ เราขอเริ่มต้นที่เรื่องงานเรื่องธุรกิจก่อนนะคะ ชาวราศีตุลค่ะ เดือนธันวาคม 68 ดวงชะตานะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าการงานที่ทำอยู่นะคะ มีเงินให้เก็บกินเก็บเกี่ยวชีวิตท่านโดยรวมเรื่องงานเรื่องธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆปัญหาอุปสรรคจะน้อยยังไม่เยอะนะคะ มีเกณฑ์ได้รายได้จากงานที่ทำอยู่ธุรกิจที่ทำอยู่การค้าขายที่ทำอยู่มันสร้างความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยให้กับชาวราศีตุลได้นะคะแต่อย่ารีบร้อนอย่าวู่วามนะทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยนะคะถ้ามีโอกาสมีอะไรที่จะทำใหม่ๆสิ่งใหม่ๆลองทำลองดูนะคะหาโอกาสทางการเงินนะจะมีน่าจะเกี่ยวข้องกับว่าสุขสบายขึ้นน่ะทางการงานทางการเงินทางธุรกิจจะชีวิตจะสงบสุขมากขึ้นนะคะ ชาวราศี พฤกตุลนะคะถ้าท่านใดนะคะรอคอยงานในต่างประเทศนะคะหรือทำงานหุ้นส่วนค้าขายทำธุรกิจตอบรับเกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนมีเกณฑ์ที่จะสมหวังสมปรารถนาสูงแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศสูงด้วยบางท่านไปทำธุรกิจบางท่านก็อาจจะไปทำงานก็ว่ากันไปมีเกณฑ์สูงมากที่เขาจะเรียกตัวในเร็ววันหรือบางท่านอาจจะได้ร่วมลงทุนกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนอาจจะไม่ได้ไปอยู่ต่างประเทศแต่อยู่ในไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ได้ร่วมลงทุนกับต่างประเทศนะคะ ชาวราศี ตุลนะคะจะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจในเรื่องโปรเจกต์โครงการบางครั้งอาจจะเป็นคู่ครองญาติพี่น้องบริวารหรือถ้ามองไม่เห็นก็อาจจะมาในรูปของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือในเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆของชาวราศีตุล ชาวราศีตุลในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจโปรเจกต์โครงการต่างๆกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะคุณจะร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งทาง จากหน้าที่การงานจากธุรกิจโปรเจกต์โครงการของท่านนะคะขอสถานการณ์การเงินชาวราศีตุลชาวราศีตุลได้ไพ่ Eight of Pentacles นะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนได้โชคลาภทางการเงินเด่นมากเด่นมากนะคะชาวราศีตุลมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์เช่นกันนะคะชาวราศีตุล แต่ให้ชาวราศีตุลระวังเรื่องความขัดแย้งนะคะผลประโยชน์ต่างๆเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับธุรกิจให้ระวังนะคะอย่าประมาทนะคะค่อยพูดค่อยจากันนะคะอะไรที่มันพอถอยได้ถอยนะคะอะไรที่เราไปคุกคีแล้วมันจะสร้างความขัดแย้งมากเกินไปก็อย่าลงไปลุยมากนะคะอย่าเหมือนกับว่าอย่าโชว์ออฟอะไรเยอะเกินไปแล้วก็อย่า อย่าต้องช่วงนี้ต้องเป็นช่วงทนุถนอมน้ำใจนะคะบริวารเพื่อนร่วมงานหรือธุรกิจลูกค้าอะไรเงี้ยนะคะอย่าลงไปลุยงานเยอะซะเกินไปนะคะ ขออีกใบค่ะการเงินชาวราศี ตุลนะชาวราศีตุลนะคะได้ไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญค่อนข้างสุขสบายเงินมีเงินอะเงินจะเข้ามาเยอะแต่ยังไม่ค่อยมีเวลาใช้เงินนะ <laughs> ชาวราศีตุลอาจจะมีเงินเข้ามาเยอะค่อนข้างมั่นคงมั่งคั่งทางการเงินแต่ยังไม่ค่อยมีเวลาใช้เงินนะแต่ไม่ต้องห่วงอนาคตท่านจะสุขสบายแล้วก็ชาวราศีตุลจะนั่งอยู่บนกองเงินกองทองประมาณนี้ค่ะ